สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆวันนี้พามาดู เที่ยวดูธรรมชาตินะครับภูถ้ำพระนะครับ ภูถ้ำพระของอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลนะครับ ห่างจากอำเภอบุญทลิกมาประมาณยี่สิบกิโลนะครับ จะเป็นภูถ้ำพระอยู่กลาง กลางหุบเขานะครับอยู่กลางหุบเขา นี่เป็นธรรมชาตินะครับธรรมชาติ เป็นถ้ำนะครับเป็นถ้ำนี่ทางเดินเข้าถ้ำนะครับทางเดินเข้าถ้ำ แต่ตัวถ้ำเดี๋ยวผมจะไปถ่ายทำให้อีดูอีกทีหนึ่งนะครับ ดูทางเดินไปก่อนนะครับมีทางเดินไปอย่างนี้แหละ ทางเดินยาวไปโน่นเลย แต่ก่อนสสมัยผมเป็นเด็กผมก็เคยมาเที่ยวแค่นี้แหละ แต่ผมไม่ได้มานี่ประมาณอะไรอะ หลายสิบปีแล้วครับหลายสิบปีแล้วที่ไม่ได้เคยมาวันนี้ วันนี้ก็เลยมีโอกาสก็เลยพามาถ่ายทำให้เพื่อนๆพี่ๆดู นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดอย่าลืมกดข้ามโฆษณานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆขอบคุณมากๆนะครับที่มารับชมด้วยกันนะครับเดี๋ยวจะหันกล้องให้ดูนิดนึงครับ เนี่ยธรรมชาติมากเลยครับ ธรรมชาติมากเลยนะ ดูหิน ดูหินดูหิน เห็นธรรมชาตินะครับ นู่นทางเดินจะยาวไปนู่นเลยดายาวไปนู่นเดี๋ยวผมอีกหน่อยเดี๋ยวผมจะพาเดินไปนู่นยาวไปนู่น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 ยาวไปนู่นเลย ยาวไปนู่นเลยเนี่ย ยาวไปยาวเขาจะมีทางเดินเรียบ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 หน้าผาเขาเรียกอะไรหน้าผาใช่ไหม อ่าประมาณนั้นนะครับ จะเดินมีทางเดินเข้าไป นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ จะมีทางเดินยาวไปโน่นเลย เป็นไงเพื่อนๆพี่ๆปีใหม่แล้วเที่ยวที่ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างน้อนะครับ ส่วนผมก็ไม่ได้ไปไหนนะครับมาต่างจังหวัดมาจังหวัดอุบลนะครับก็เลยพามาถ่ายทำให้เพื่อนๆพี่ๆดูของภูถ้ำพระนะครับ เขาเรียกภูถ้ำพระ อยู่ห่างจากหมู่บ้านนี่ประมาณสี่กิโลนะครับห่างจากหมู่บ้านมานี่ประมาณสี่กิโล ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ รถอะไรก็มาก็ได้มอเตอร์ไซค์เอ้ยรถเก๋งรถกระบะมาได้ทุกรถนะครับ สถานที่น่าท่องเที่ยวมานะมากนะครับ เพื่อนๆอยู่ใกล้อยู่ไกลเอ่อก็ปักหมุดได้เลยนะครับ ปักหมุดคำว่า วัดภูถ้ำพระ ตำบลคอแลนอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งอีกแห่งแห่งหนึ่งของอำเภอบุญทลิกนะครับ อีกแห่งหนึ่ง น่าเที่ยวครับน่าเที่ยวว่างๆก็มานะครับวันหยุด เพื่อนๆพี่ๆอยู่แถวๆอุบลหรือว่าศรีสะเกษ มุกดาหารมาเที่ยวได้นะครับจะอยู่ใกล้ประมาณนี้นะครับอำนาจเจริญอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ไกลครับไม่ไกล ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ นู่นสถานที่เดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ดูอีกยาวๆนะครับ วันนี้คงต้องอยู่อีกนี่นานนะครับ ถ่ายทำอยู่นี่นานนานๆจะได้ออกมาถ่ายคลิปสักที อยู่บ้านก็ถ่ายแต่ทุ่งนากับไร่มัน <laughs> อยู่บ้านจะถ่ายกับทุ่งมากับไร่มันไม่มีไม่มีมันไม่มีอะไรแปลกๆ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชม สถานที่ธรรมชาติครับสถานที่ธรรมชาติ โอเคนะครับผมขอ ลงละเออ หยุดถ่ายทำอะไรนะ ผมขอ อยู่แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปใหม่เจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากๆนะครับไปแล้วครับ